สวัสดีครับ Siamsport Youtube Channel นะครับ ขอพาท่านผู้ชมมาชมศึกฟุตบอลเจลีกหนึ่งฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้พามาที่นิสสันสเตเดียมนะครับ ชมเกมคู่ระหว่างโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสครับ ทีมรองจ่าฝูงครับ เปิดบ้านเล่นกับคาวาซากิฟรอนตาเล่ทีมจ่าฝูงนะครับ บอกเขาออกมาซ้าย เปิดย้ำเข้ามาอีกทีนึงได้มงตรงนี้ที่เซฟพยายามที่จะลุยของวัฒนาเบะหาช่องเปลี่ยนให้ได้เซนมาเอดะยิงลูกนี้เซฟเซฟแล้วซ้ำลูกนี้ยังไม่เป็นประตูเลยครับเอลแบร์เลี้ยงกับเส้นได้ดีแล้วมาครับวเซเอลแบร์บองแล้วคืนมาแถวสองเรลเซราเซราล็อกซัดดูตรงนี้มีพื้นที่ถึงดามิยาวดามิยาวได้ดวลกับชาคาโอกะลูกนี้ตัดเข้ามาตรงนี้อู้เกือบเสียประตูเหมือนกันครับเรลยิงยัดเลยครับเข้าข้างตะข่ายเกมสวนมาแล้วครับมาที่จอมเทคนิคของทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่อย่างเอียนากาเลยครับเปิดมาตรงนี้ดามิยาวได้มงโอ้โหหนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โห
คือเทียโก้มาตินก็ตอนแรกก็เหมือนจะวิ่งตามมานะครับ สุดท้าย ไปห่างตัวดามิเยานะครับ นี่ครับ สุดท้ายได้ขึ้นมงเดียวๆเลยครับเรโดดามิเยา
ไม่เยอะนะครับธีราทร เอลแบร์เปิดมาเลโอเซราได้ยิงแล้วไม่ด่ามาเหมือนกันครับโอ้โห
นี่ครับลูกนี้ต้องบอกว่าฟอนตาเล่เองก็ไปเหม่อเหมือนกันนะครับ
โคยเกะอีกครั้งหนึ่งครับ เคาะสั้นๆโอ้โหกลายเป็นเสียบอลเสียพื้นที่มาถึงดามิยาวดามิยาวให้มาเยนากะได้ยิงตรงนี้โอ้โหครับ ไปตรงตัวทาคาโอกะแล้วผู้สิงห์กระเป๋านกหวีดจบเกมเลยครับ โยโกฮาม่ามารินอส เสมอกับคาวาซากิฟรอนตาเล่ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแบบสุดมันเลยครับ